สัจธรรมว่างมีครั้งที่110เรื่องจิตใจกับญาณตน ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2564 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่ข้าพเจ้าเคารพ ขอกราบองค์เดิมของทุกท่านด้วยความสงบสุข ขอสำนึกคุณและยอมรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน ภาวะดั้งเดิมของญาณตน เรียกว่าตำราฟ้าไร้อักษร ตำราฟ้าไร้อักษร ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีตัวอักษร มิดชิดถี่ยิบไม่มีร่องรอย ตำราฟ้าไร้อักษร ก็คือว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง มันเป็นลักษณะจริงแท้ ว่างแท้แยบยลมี ไม่มีตัวอักษร ไม่มีตัวหนังสือ แต่ในจิตใจมีตัวอักษร ตำราฟ้าไร้อักษรมีแค่ญาณตน หลักธรรมสากล และสิ่งรับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ นอกเหนือจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดหล่อหลอมอยู่ในเสียงและรูปลักษณ์ มีไม่มีเปรียบเสมือน รูป รส กลิ่น เสียง มันผันมีไม่มีแล้ว ผันถึงจุดสมดุลแล้ว จะไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีการยึดติด รูป เสียง กลิ่น รส ในจิตใจเท่านั้นที่มีสภาวะนี้ แต่ถ้าในญาณตนจะไม่มีสิ่งนี้ ไม่มีรูป เสียง กลิ่น รส อยู่ในญาณตนเป็นความสมดุล เป็นธรรมชาติ ดีทุกสิ่ง บริบูรณ์ทุกอย่าง สมบูรณ์งดงามทุกเรื่อง ตำราฟ้าไร้อักษร ไร้รูป ไร้ลักษณ์ ตำราฟ้าไร้อักษร เรียกว่าญาณตนดั้งเดิมของพวกเรา พวกเราพูดว่าพุทธญาณ ซึ่งเป็นศาสนาพุทธ พูดญาณตนเป็นภาวะดั้งเดิม พูดญาณตนคือพูดถึงจิตญาณของตนเอง โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง เป็นของพวกเราดั้งเดิม อนันตชาติมา มีเพียงเธอได้รับธรรมะ ว่างไม่ว่างมีไม่มี มีไม่มีว่างไม่ว่าง วิถีแยบยลแห่งญาณตน สิ่งนี้เป็นของเธอ นอกเหนือจากนั้นล้วนเป็นกฎแห่งกรรมตอบสนอง นอกเหนือจากนั้นล้วนเกิดจากจิตใจ เกิดจากวิถีแห่งจิตใจ มีใจก็มีวิถี มีวิถีก็มีใจ ใจคือวิถี วิถีคือใจ วิถีก็คือวัตถุ วัตถุกับใจเป็นหนึ่งแก่น พวกเรายังไม่เข้าใจเรื่องของจิตใจ ข้าพเจ้าได้แบ่งสภาวะของจิตใจ ไว้สี่สภาวะ จิตใจไม่ตาย จิตใจไม่หยุด จิตใจไร้รูปไร้ลักษณ์ จิตใจเรามองไม่เห็น จิตใจอยู่ทุกที่ เห็นวัตถุก็คือเห็นจิตใจ แล้วเธอจะจัดการกับมันอย่างไร เธอจะจัดการได้ต้องกลับสู่ภาวะดั้งเดิมของพวกเรา พวกเราต้องศึกษาทุกสภาวะ ต้องเข้าใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เธอต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เธอต้องอบอ้อมอารี เคารพ ยอมอ่อนข้อให้ ทุกเรื่องราว เธอต้องสัมผัสถึงจิตใจส่วนลึกของคนอื่น ไม่โกรธแค้นคนอื่น ต้องเข้าใจคน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไปเข้าใจสรรพสิ่งสรรพเรื่องราว พวกเราจะได้ลดสิ่งผูกมัด ลดการทะเลาะวิวาท เรื่องนี้สำคัญมาก พวกเราต้องเข้าใจเรื่องสัจธรรมอย่างทะลุทะลวง ข้าพเจ้าบรรยายหลักธรรมสากล เพราะรู้ความเป็นมาเป็นอย่างไร เข้าใจสภาวะนี้มาอย่างไร หลังจากเข้าใจแล้วก็ผันสภาวะนี้ ถ้าเธอเชื่อแต่ทางโลก เธอไม่สามารถแจ้งเห็นญาณชั่วนิรันดร์ เพราะความเชื่อ ความนับถือ บีบเธอไว้ ควบคุมเธอไว้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเข้าถึงจิตญาณ แจ้งเห็นญาณ ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจว่าอะไรที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีใหญ่เล็ก ไม่มียาวสั้น ไม่มีภายในภายนอก ไม่มีหัวท้าย จึงจริงแท้ ญาณตนดั้งเดิมจึงเป็นจริงแท้ ญาณเดิมกลมเกลี้ยงแวววาว มันกลมและสว่าง แต่คนและสัตว์มีรูป มีลักษณ์ มีสี มีกลิ่น มีใหญ่เล็กยาวสั้น มีภายในภายนอก มีหัวมีท้าย ดังนั้นคนมาจากจิตใจ จากวิถีแห่งจิตใจ เพราะอดีตที่ผ่านมาพวกเรามีอวิชชา มียึดติด มีจำมืด มีจำอวิชชา แสดงการเปลี่ยนแปลงของวิถีแห่งจิตใจ สร้างเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ขั้นตอนของปัจจัยเกิดปัจจัยดับ วันนี้พวกเราต้องกลับสู่ภาวะดั้งเดิม ลักษณะแท้จริงของพวกเรากลับสู่องค์เดิมมีไม่มี แต่เธอยังอยู่ในภาวะเกิดดับ อยู่ข้างในการเวียนว่าย ทำไมเธอต้องอยู่ที่การเวียนว่าย เพราะสภาวะของเธอเกิดปัญหา เธอพูดสิ่งไม่ดีของคนอื่น เธอพูดความลับของคนอื่น เธอยังมีความเห็นแก่ตัว มีอคติ เธอยังไม่เข้าสู่ส่วนรวม ยังไม่เข้าถึงธรรมแยบยลแห่งญาณตน เธอเข้าสู่วิถีแห่งจิตใจ แน่นอนต้องมีรูปลักษณ์ออกมา แน่นอนต้องมีหัวท้าย ต้องมีใหญ่เล็กยาวสั้น มีภายในภายนอก เธอจะไม่อยู่ที่การเวียนว่าย เธอต้องกลับสู่วิถีแยบยลแห่งญาณตน หลักธรรมสากล ก็จะว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ว่างไร้ขอบเขต มีไร้ขอบเขต ว่างยิ่งใหญ่ มียิ่งใหญ่ ไม่ใช่ว่าง ไม่ใช่มี สามโลกทศทิศล้วนเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล นิรมานกายนับไม่ถ้วนของเธอ อยู่ทุกที่ไม่อยู่ทุกที่ ว่างแท้ไร้ขอบเขต แยบยลมีไร้ขอบเขต ว่างแท้แยบยลมีไร้ขอบเขต ไหนเลยจะมีหนึ่งสภาวะอยู่ข้างใน ถ้ามีก็คือใจแล้ว มีหนึ่งความมีก็ความมีไร้ขอบเขต เรียกว่าใจ ดังนั้นจิตใจกับญาณตนต้องเข้าใจให้ชัดเจน ญาณตนนี้กลมเกลี้ยงเกลา ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ แสงทั้งปวง การปรากฏการทั้งปวง สภาวะทั้งปวง ล้วนอยู่ข้างในญาณตน มันไม่มีมา ไม่มีไป ไม่กังวล ไม่โศกเศร้า นี่เรียกว่า รักแท้จริง โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา พวกเราต้องกลัวกลิ้งอยู่ในโลกโลกี พวกเราต้องบำเพ็ญ ต้องเคี่ยวกรำขัดเกลาตนเอง เคี่ยวกรำจนมีไม่มี ถ้าพวกเรารู้เรื่องนี้ว่าไม่สมบูรณ์ เธอไม่พูด เธอใช้มีไม่มีไปตอบสนอง ใช้มีไม่มีไปจัดการ ใช้มีไม่มีไปทำให้สมบูรณ์ ไปทำให้สมดุล เช่นนี้ก็เป็นเรื่องสมบูรณ์ที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด อิสระเสรีที่สุด เธออย่าใช้ความมี ใช้ความมียังต้องสู้กัน เรื่องของผลประโยชน์ ความมีตีความมี รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ ต้องให้เป็นรูปลักษณ์แยบยล แล้วก็จะว่างแท้ ทำไมต้องเป็นรูปลักษณ์แยบยล เพราะรูปลักษณ์แยบยลจะไม่มีการนินทาเลย จะไม่เห็นแก่ตัว ไม่ลำเอียง จึงสามารถได้รูปลักษณ์แยบยล จิตใจของเธอไม่เที่ยงตรง จิตใจของเธอมีมิจฉา เธอจะไม่สามารถได้มีไม่มี ทุกการกระทำ ทุกความจำ ล้วนมีเสียงและรูปลักษณ์ ทั้งฟ้าดินจักรวาล สิ่งมีชีวิตทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ เป็นคน เป็นพุทธะ ล้วนไม่สามารถออกห่างจากเสียงและรูปลักษณ์ เพราะมันคือสภาวะดั้งเดิมของจิตใจของญาณตน ไม่อาจออกห่างได้ พิจารณาดูตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้ พวกเราสามารถห่างจากเสียงและรูปได้ไหม มันไม่มีเริ่มต้น ไม่มีสิ้นสุด พวกเราต้องผันเสียงและรูปลักษณ์ เป็นมีไม่มี มันก็เป็นเสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล จะผันเป็นมีไม่มีได้ พวกเราต้องทำตนเองกลมสมบูรณ์ทุกที่ ถ้ามีจุดบกพร่อง มีที่ไม่สมบูรณ์ มีนิสัยที่ไม่ดี มีความเคยชินที่ไม่ดี ต้องบำเพ็ญแก้ไขให้ถูกต้อง เพราะเดิมทีมันไม่มี พวกเราไปยึดติดเอง อนุสัย นิสัย ความเคยชิน เดิมทีไม่มี อารมณ์ จุดอ่อน เดิมทีก็ไม่มี เป็นสภาวะที่พวกเรารับมาเองเท่านั้น เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้พวกเราต้องหยุดมัน ต้องกำจัดออกไป พวกเราอยู่ด้วยกันจึงมีความสุข ปิติยินดี สนุกสนาน เบิกบานใจ เข้าใจกัน ให้อภัยซึ่งกัน ทุกท่านยอมรับผิดซึ่งกัน สำนึกคุณซึ่งกัน ส่องแสงสว่างให้ซึ่งกันและกัน นี่คือความสุขของชีวิต คือชีวิตที่สมบูรณ์ พวกเราสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่ง สภาวะสูงขึ้นแล้ว ไม่ต้องรับทุกข์รับโทษอีกแล้ว มิเช่นนั้น เธอต้องเรียนหนังสืออีก10,000 ชาติ เธอยังคงเวียนว่ายอยู่อีก คนทั้งโลกมีคนไหนบ้างไม่มีเสียงและรูปลักษณ์ ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถมีชีวิต ไม่สามารถขยับ รวมทั้งสัตว์ มีเสียง มีรูปลักษณ์มากมาย มันมีเสียงอวิชชา รูปลักษณ์อวิชชา มีปัจจัย มีกรรมสนอง สิ่งนี้แยบยลมาก พวกเราต้องรู้แจ้งให้ถึงที่สุด ดังนั้นชีวิตคนเราจะเสวยสุข จะสุขสบาย จะสมบูรณ์ ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง เพราะฉะนั้นเวลาเธอทำอะไรผิดไป ทำอะไรไม่สมบูรณ์ ต้องรีบผันแปลสภาวะ เวลาเธอมีปัญหา เธอจะผันอย่างไร เธอก็ยอมรับผิดมาผัน สำนึกคุณ ฟังธรรมะ พูดธรรมะ ไปปลดเวไนยมาผันสภาวะนี้ สร้างบุญสามทาน ไร้ยึดติดมาผัน ความเป็นคนของพวกเราต้องการให้อาณาจักรธรรมสูงส่ง สมบูรณ์ ครบถ้วน สงบสุขปลอดภัย พวกเราต้องปฏิบัติตน รู้จักสนองเบื้องสูง ชี้นำเบื้องล่าง เคารพอาจารย์ ให้ความสำคัญต่อหลักธรรม มารับไปส่ง รู้สึกมั่นคง ต้องทำเช่นนี้จึงสามารถตกผลึกเป็นกลุ่มใหญ่ ร่วมสามัคคีกัน ทุกคนมีภาระหน้าที่อันพึงกระทำ และมีจุดยืน เธอจัดการให้เรียบร้อย พวกเรายึดความว่าง ความคิดของเขาจะว่างไป ยึดความมี เขาก็จะยึดมั่นถือมั่น ถูกความมีผูกมัด เขาจะไม่ฟังเธอ นี่คือสองขั้ว ไม่ยึดว่าง ไม่ยึดมี ไม่ยึดตรงกลาง ถ้ายึดตรงกลาง ก็ถูกตรงกลางผูกมัด ก็ยังติดอยู่ ดังนั้นไม่ยึดสองข้าง ไม่ยึดตรงกลาง จึงเรียกว่าลักษณะแท้จริงของมีไม่มีว่างไม่ว่าง นี่คือหลักธรรมที่แน่นอน ดังนั้นทำไมจึงบอกว่าเสียงทั้งปวง วิถีทั้งปวง ไม่มีไม่ได้ มีก็ไม่ได้ ยึดติดเสียงก็จะเกิดสภาวะมากมาย เกิดแบ่งแยก เกิดต่อสู้แย่งชิง เกิดความทุกข์ ความกังวลที่ไม่จำเป็น เสียงให้เราใช้ ทุกขณะเสียงก็ผ่านไป ทุกขณะเสียงก็ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป เมื่อทุกขณะมันผ่านไป แล้วเธอไปจับมันไว้ติดอยู่ข้างใน ถ้าเธอไม่จับเสียงนี้ กลายเป็นเสียงแยบยล รูปลักษณ์ก็เช่นกัน รูปลักษณ์มาเรื่อยๆ รูปมาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป ทุกขณะนั้นเป็นมีไม่มี มันมีไม่มี มีไม่มี รูปลักษณ์นี้กลายเป็นแยบยลมี เมื่อเสียงเป็นแยบยล เสียง รูปลักษณ์เป็นแยบยลมี มันก็มีไม่มี เสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล กลับสู่สิ่งที่อัตตารับรู้มีไม่มี แต่คนทั่วไปเมื่อเห็นรูปลักษณ์เข้าไปในอัตตารับรู้แล้ว ก็ติดค้างอยู่ สภาวะทั้งปวง หมุนเป็นเสียงและรูป เสียงและรูปก่อกวนอยู่ มันรับโทษรับบาป มันเวียนว่าย มันรับทุกข์ เพราะฉะนั้น เมื่อเธอได้ยิน ได้ฟัง ได้เห็น เธอต้องรู้ว่ามันคือมีไม่มี เป็นเสียงแยบยล รูปแยบยล เธอก็สามารถจัดการข้างในจิตใจ ตัดทุกข์ ตัดกังวล ตัดเกิดตาย ตัดเวียนว่าย ตัดไม่ถูกเผาไม่ถูกฝัง ที่ผ่านมาเห็นมนุษย์น่าสงสาร น่าเศร้าใจ น่าเวทนา ทุกชาติทุกภพ ก็คือเผา ฝัง เน่าเหม็น ลงศพไม่เคยหยุด รอเธอตลอด กดอัฐิรอเธอตลอด ไฟรอเผาเธอตลอด หนอนรอกินเธอตลอด ต้องจำยอม เพราะหาทางสว่างไม่เจอ หามหาธรรมไม่พบ ข้าพเจ้าหวังที่จะช่วยคนในใต้หล้า คนที่มีบุญสัมพันธ์สามารถเข้าใจถึง ไม่ต้องถูกเผาอีก ไม่ต้องถูกฝังอีก ให้ทุกท่านสามารถข้ามพ้นไป ชาตินี้เป็นครั้งสุดท้าย จะไม่มีอีกแล้ว เพราะทุกท่านบรรลุถึงลักษณะแท้จริงของมีไม่มีว่างไม่ว่าง หนึ่งแก่นแท้ หนึ่งลักษณ์รวมเป็นเอกภาพแล้ว เข้าถึงหนึ่งแท้ธรรมธาตุ อะไรเรียกว่าหนึ่งแท้ ก็คือฟ้าดินจักรวาลเป็นพิมพ์เดียวกัน ถ้าเป็นสองพิมพ์เรียกว่าจิตใจ ประตูธรรมสอง ดังนั้นจิตใจกับญาณตนต้องเข้าใจให้ชัดเจน พวกเราใช้จิตใจจนชินแล้ว พอให้ใช้ญาณตนใช้ไม่เป็น ใช้แต่จิตใจ ใจเป็นแค่ความสะดวกเท่านั้น ซึ่งเคยพูดชัดเจนมากแล้ว ไม่มีใจไม่ได้ ใจไม่ตาย ใจไม่หยุด เห็นรูปก็จะเกิดใจ ใจเรามองไม่เห็น นี่แหละปัญหามาก พวกเราต้องผันจิตใจเข้าถึงญาณ จะผันได้ต้องมิดชิดไร้ร่องรอย กลับสู่จริงแท้แน่นอน กลับสู่ตำราฟ้าไร้อักษร วันนี้ต้องเมตตากรุณายิ่งใหญ่ ต้องมุทิตาอุเบกขายิ่งใหญ่ ต้องเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ต้องเข้าใจความทุกข์ของเวไนย ความจำยอมของเวไนย ความทรมานของเวไนย เวไนยไม่ได้รู้แจ้งสักวัน ไม่ได้หลุดพ้นสักวัน เวไนยไม่สามารถมีไม่มีสักวัน จึงต้องถูกเผาถูกฝังตลอด ต้องเจอลงศพแน่ ไม่มีการรอ ยุติธรรมมาก เพราะเป็นเรื่องของหลักธรรมสากล เป็นเรื่องปรากฏจริง ไม่ใช้ความมีน้ำใจ ถ้ามีน้ำใจต่อกันยังเป็นส่วนตัว มีคำกล่าวว่า ควรมาก็มาจากเสียงและรูปในอัตตารับรู้มา ควรไป ไปที่ไหน ไปที่ฉันควรไป อยู่ที่ไหน อยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง ที่ที่ต้องไปของเธอ สภาวะของเสียงและรูปที่ยึดติด เมื่อพวกเราผันเสียงและรูปเป็นมีไม่มี ก็ก้าวพ้นสามโลก ไม่อยู่ในธาตุห้า เธอก็ไม่มีเกิดตาย ไม่มีภูมิวิถีหก ไม่มีเวียนว่าย ไม่อยู่ในกรรมตอบสนอง วันนี้พวกเราบำเพ็ญธรรมอย่างงมงาย อย่าหลงเชื่อ ไม่ใช่ว่าเข้าประชุมชั้น เข้าประชุมธรรม7 วันแล้ว ค่อยมาศึกษาพระสูตรคัมภีร์ เธอเข้าใจผิดแล้ว เธอต้องไปศึกษาจะพูดหลักธรรมสากลอย่างไร พูดลักษณะจริงแท้อย่างไร พูดจะให้หลุดพ้นอย่างไร พูดจะออกจากจิตใจอย่างไร พูดจะผันเสียงและรูปลักษณ์เป็นมีไม่มีว่างไม่ว่างได้อย่างไร พูดผันเสียงแยบยลรูปลักษณ์แยบยลอย่างไร ต้องศึกษาพระสูตรคัมภีร์เป็นวิถีแห่งจิตใจ จิตใจยังไม่สามารถเสมอภาค ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงสามารถเสมอภาค วันนี้ข้าพเจ้ามาให้ทุกท่านทำความเข้าใจและลึกซึ้งถึงประเด็นสำคัญ พวกเราต้องปกปักรักษาภาวะมีไม่มีอยู่เสมอ อยู่กับมีไม่มีชั่วนิรันดร์ ไม่ห่างจากมีไม่มีตลอดเวลา เธอก็ประสบความสำเร็จ ขอให้มีความสุขเบิกบานใจ ปิติยินดี ไร้ทุกข์ไร้กังวล เดิมทีไม่มี มาจากการยึดติดของพวกเรา วันนี้หากพูดสิ่งใดไม่สมบูรณ์ เสียมารยาท ไม่ได้ให้ความเคารพ โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก